ทานแกงเปอะหน่อไม้รอบดึกกับยายน้อยค่ะ แต่ว่าของยายน้อยนะคะเขาเรียกว่ารสชาติเนาะมันขึ้นอยู่ที่ความอยากของเราเราอยากแบบเพื่อนเนาะแต่ว่าเราไม่มีครบเหมือนของเพื่อนนะคะ ของยายน้อยนี่เนี่ยเดี๋ยวยายน้อยให้ดูนะคะ โอ้ยข้าวติด ของยายน้อยนะคะ หน่อไม้หน่อไม้นี่ไม่ได้ต้มใส่ใบยะนางเลยนะคะ ถามว่าทำไมเราต้องต้มหน่อไม้ใส่ใบยะนาง เพราะว่าหน่อไม้เขาจะเป็นอ่าเขาเรียกเป็นอะไรเป็นอาหารอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนเนาะ หน่อไม้จะเป็นอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน ส่วนใบยะมะใบยะนางจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอาหาร หรือว่าสมุนไพรที่มีรสจืด เพราะฉะนั้นอ่าเขาเรียกอะไรอ่าภูมิปัญญาโบราณโบราณเนาะเขาเลยต้องเอาอ่าแกงหน่อไม้ แล้วก็จะต้องเอาน้ำใบยะนางมาใส่เขาเรียกว่าเพื่อมาเขาเรียกว่าอะไรเนาะอ่าร้อนกับจืดนั่นแหละค่ะ แล้วข้อสำคัญเนาะหน่อไม้มีสารอ่าอะไรนะไซไซยาไนด์สารไซยาไนด์ที่จะมีฤทธิ์ต่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเอานะ นึกไม่ออกก็ไม่ต้องพูดเนาะสรุปในหน่อไม้ก็จะมีสารไซยาไนด์แล้วใบยะนางก็จะมีสารอีกตัวนึงยายน้อยจำไม่ได้เนาะก็จะมาล้างสารไซยาไนด์อ่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำอาหารประกอบไปด้วยหน่อไม้จะต้องมีใบยะนางใบยะนางคือว่าตำเอาน้ำเขาเนาะเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ยายน้อยก็เลยไม่ต้องมีใบยะนางตำเลยค่ะ <laughs> ขอสักวันหนึ่งขอสักครั้งหนึ่งเนาะแกงหน่อไม้ ไม่ได้ใส่น้ำต้มหรือว่าน้ำตำใบยะนางค่ะทานกันแบบเนี้ยแหละค่ะมาค่ะทุกคนมาทานกับยายน้อยค่ะและมีลูกโดดด้วยค่ะ มีพริกเพราะว่ายายน้อยชอบอาศัยลูกโดดค่ะมาค่ะทานกับยายน้อยค่ะ ยายน้อยใส่ผักขาผักขาเพื่อนๆรู้ไหมคะผักขาคืออะไรผักที่พูดเพราะที่สุดเนาะก็คือผักชะอมนะคะบางท่านก็จะเรียกว่าชะอมบางบ้านก็จะเรียกว่าผักขาแล้วยายน้อยก็ใส่ใบนางรักด้วยนะคะ อร่อยค่ะขออนุญาตทานก่อนนะคะก่อนทานก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเวลาเพื่อนทำอะไรทานน่ะมันมีผลต่อจิตใจยายน้อยดูสิคะปกติสองทุ่มกว่าเนี่ยยายน้อยนอนแอบแป๊บแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ต้องอืม มาค่ะ แล้วข้อสำคัญนะอ่าเราทำด้วยความเร่งรีบเนาะ ข้าวปกติเราจะใส่ข้าวเบือหรือว่าข้าวเหนียวแช่เนาะยายน้อยไม่ต้องแช่ไม่ต้องใส่ข้าวอ่าตำๆหรอกแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งข้าวเจ้าที่ป่นแล้วอยู่ในถุงเนาะมาโรยๆในขณะที่โรยเราต้องโรยแล้วก็รีบคนเลยนะคะถ้าไม่เช่นนั้นมันจะเป็นก้อนค่ะเอานะคะขอบคุณนะคะทุกการรับชมค่ะขออนุญาตทานข้าวกันค่ะ